สมัยหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เมื่อขณะท่องเที่ยวอยู่ณเทวสถาน ได้ถามนางเทพธิดาตนหนึ่งว่า ดูก่อนนางเทพธิดา ท่านเป็นผู้มีรัศมีงามยิ่งนัก ส่องสว่างไสวไปทั่วทิศ สถิตอยู่ประดุจดาวประจำรุ่งฉะนั้น ท่านมีวรรณะงามเช่นนี้ เพราะบุญกรรมอะไร อิทธิผลย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ เพราะบุญกรรมอะไร และโภคสมบัติต่างๆ อันเป็นเครื่องปลื้มใจ ย่อมเกิดขึ้นแก่ท่าน เพราะบุญกรรมอะไร ดูก่อนนางเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่าน ครั้งเมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ ได้ทำบุญอะไรไว้ ท่านจึงเป็นผู้มีอานุภาพรุ่งเรืองเช่นนี้ และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เพราะบุญกรรมอะไร นางเทพธิดานั้น อันพระโมคคัลลานะเถระถามแล้ว มีความปลื้มใจ ได้พยากรณ์ปัญหาแห่งผลกรรมที่ถูกถามนั้นว่า เมื่อดิฉันยังเป็นมนุษย์อยู่ บ้านของดิฉันตั้งอยู่ใกล้กับประตูบ้านของชาวประมง ดิฉันได้ถวายข้าวสุก ขนมกุมมาศ ผักดอง และน้ำเครื่องดื่มเจือด้วยรสต่างๆ แก่พระสาวกทั้งหลาย ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ยิ่ง ซึ่งออกจากประตูบ้านชาวประมง กำลังท่องเที่ยวไปในบ้านของดิฉันนั้น อีกประการหนึ่ง ดิฉันเป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระอริยสาวก ผู้มีจิตอันซื่อตรง ได้เข้ารักษาอุโบสถศีลอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตลอดวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำ และตลอดปฏิหาริยปักษ์ เป็นผู้สังวรด้วยดีในองค์ศีลทุกเมื่อ เป็นผู้สำรวมและจำแนกทาน จึงได้ครอบครองวิมานนี้ เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการถือเอาสิ่งของของผู้อื่นด้วยไถยจิต งดเว้นจากการประพฤติล่วงละเมิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ และสำรวมในการดื่มน้ำเมาอย่างเด็ดขาด เป็นผู้ยินดีในเบญจศีล ฉลาดในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระสมณโคดม ผู้มีพระจักษุและพระเกียรติยศ ดิฉันมีวรรณะงามเช่นนี้ ก็เพราะบุญกรรมนั้น อิทธิผลย่อมสำเร็จแก่ดิฉันในวิมานนี้ได้ ก็เพราะบุญกรรมนั้น และโภคสมบัติต่างๆ อันเป็นเครื่องปลื้มใจ ย่อมเกิดขึ้นแก่ดิฉัน ก็เพราะบุญกรรมนั้น ข้าแต่ภิกษุผู้มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ดิฉันขอบอกแก่ท่าน ครั้งเมื่อดิฉันยังเป็นมนุษย์อยู่ ได้บำเพ็ญกิจและประพฤติสิ่งใดไว้ เพราะบุญกรรมนั้น ดิฉันจึงเป็นผู้มีอานุภาพรุ่งเรืองถึงเช่นนี้ และดิฉันมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ เพราะบุญกรรมนั้น อีกประการหนึ่ง ขอท่านผู้เจริญ พึงถวายบังคมพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว แล้วกราบทูลตามคำของดิฉันด้วยเถิดว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสิกาชื่อลักขุมา ขอถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็การที่พระผู้มีพระภาค พึงทรงพยากรณ์ดิฉันในสามัญญผลอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ไม่น่าอัศจรรย์ แต่การที่พระผู้มีพระภาค ทรงพยากรณ์ดิฉันในสกทาคามิผลนั้น น่าอัศจรรย์แท้จริง